สวัสดีค่ะดวงตะวันดวงอาทิตย์ sunlight สายลมแสงแดดต้นไม้ธรรมชาติและชาวบ้านที่เสียภาษีนะคะ แหมไอ้พวกนี้จิตรู้เท่าทัน ถ้า หน่อยเดินเดินมาให้อาหารสัตว์มามามาโปรยให้อาหารสัตว์ คือสัตว์ที่เป็นสัตว์จริงๆนะคะไม่เกี่ยวกับชื่อคนค่ะ ไม่เกี่ยวกับไอ้พวกรัฐบาลอัปปีพวกไหนที่ที่มาอาศัยขอส่วนบุญไอ้ไอ้ไอ้โทรศัพท์ทีนี่ก็เสนอหน้าส่งข้อความมาทีเราก็ต้องลบมันออกไปหน่อยไม่ได้ หน่อยมาทำบุญเองหน่อยได้เองค่ะหน่อยจะบอกให้แต่ถ้า หน่อยมากับครอบครัว ภัทราอุตนะแล้วก็ ดวงตะวัน ดวงอาทิตย์ ซันไลท์นะคะ คือคือเราหน่อยมาทำบุญด้วยกันค่ะ ไอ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 ทีนี้พวกมึงรู้ตัวรู้อยู่แก่ใจพวกมึงทำบุญอะไรไม่ได้เพราะพวกมึงทำบุญ ไม่ได้เพราะอะไรเพราะพวกมึงทำบาปไว้เยอะมึงถึงต้องมาอาศัยชาวบ้านคนยากจนธรรมดา มาลักเอาบุญ มึงไม่ได้หรอกฝันไปเถอะไออีพวกสันดานรัฐบาลชั่วช้าอัปปีบริษัทหน้าหนังหี ไอสัตว์ มึงอย่าหวังว่ามึงจะได้บุญค่ะมึงได้แต่กรรมเวรโทษทันและหน่อยก็รู้ด้วยว่าไอ้พวกผู้นำทางจิตวิญญาณที่สนับสนุนรัฐบาลชั่วช้าอัปปีของไอ้ทักษิณพวกมึงยังไม่เลิกชั่วอีกเหรอไอ้หลวงพ่อตัว ไอ้หน้าหนังหี อ่า มึงอย่ามาเล่นเล่ห์เหลี่ยมกับหน่อยหน่อยอ่านขาดหมดทุกแบบ หน่อยอ่านรู้เกม รู้ทันหมด หน่อยไม่เล่นเกมหน่อยไม่อยากเล่นเกม มันควรจบและพอได้แล้วไอ้พวกหน้าหนังหี ถ้ามาเล่นเกมกันหน่อยหน่อยไม่มีเงินหรอกค่ะหน่อยมีแต่ชีวิตเป็นเดิมพัน แล้วชัยชนะก็เป็นของประชาชนทุกคนที่เสียภาษีเป็นเจ้าของแผ่นดินแท้จริง ถ้าหน่อยรอดก็ รอดถ้าไม่รอดก็คือหน่อยเดิมพันด้วยชีวิตถ้ามึงอยากจะเล่นเกมกันหน่อยเรียกว่าหมกปลาแดกแลกช้าง เล่นกับใครไม่เล่นอย่ามาเล่นกันหน่อยถ้าหน่อยบุญบุญบารมี มันต่างกันกับไอ้รัฐบาลหน้าหนังหีบริษัทชาติชั่วเลวทรามต่ำตมยิ่งชั่วยิ่งต่ำยิ่งจมลงทุกวันทุกวันมันดิ้นมึงยิ่งดิ้นมึงยิ่งเหี้ยมึงยิ่งทำร้ายประชาชนคนยากจนมึงก็ยิ่งอัปรี ตายเร็วเท่านั้นไอ้ตระกูลชิน มึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอขนาดพระยังล้มหัว คอหักนี่ขนาดนั้นมึงยังไม่สำนึกอีกเหรอ ฮะ สำนึกจิตสำนึกพวกมึงมีไหม ที่จะนึกถึงประชาชนคนยากจนมึงยังทำน้ำท่วมไปไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้หน้าหนังหี คือใครใครจะทำบุญช่วยเหลือเอ่อชาวบ้านคนทุกข์ยากก็ หน่อยก็ขออนุ ขอให้ทำทำเองได้เองค่ะ เอาเอาเอาไป ช่วยใครไม่ได้นะคะมันต้องลงมือทำเองค่ะ ไอ้เหี้ย รัฐบาลส้นตีนหน้าหนังหี พวกนี้หน่อยรู้เท่าทันหมดทุกอย่างว่ามันทั้งเล่นบาร์โค้ดทำบริษัทคดโกงไปซื้อ กรมกระทรวงต่างๆ แทรกแซงทุกองค์กรแทรกแซงแม้แต่ชาวบ้านพวกมึงนี่ชั่วช้าต่ำตมมึงดิ้นมึงยิ่งดิ้นมึงก็ยิ่งตายยิ่งตกนรกลงทุกวันตกนรกไฟไหม้ลงทุกวันไอ้หน้าหนังหีไอ้อีชาชั่วขี้ข้าพวกทักษิณทั้งหลายพวกมึงก็เตรียมคอขาดตาย จบค่ะ